สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็จะไปที่วัดอรุณนะคะ จะไปล่องเรือ ล่องเรือไปวัดอรุณนะคะ ก็จะไปเจอพี่ใหม่ที่สถานที่นัดไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปซื้อโตนเรือใช่ไหมโตนเรือ รถเมล์นี่แหละจุดนี้แหละที่น้องคอมหนูกับพี่ใหม่อะวิ่ง วิ่งวิ่งตามรถเมล์อะค่ะ ที่ ตรงนั้นนะคะแล้วก็น้องหนุ่มปวดท้องด้วยค่ะอยากเข้าห้องน้ำอีกอะ ถ้าว่ากรุงเทพเนี้ยอยากเข้าห้องน้ำมีปัญหาก็คือน้ำล้างตัวไม่มี เดินทั้งวันเลยวันนี้ ของตอนนี้กำลังจะไปไหน
กำลังจะไปวัดอรุณแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่วัดพระแก้วอยู่
อรุณ
กำลังจะออกไป
<laughs> ใช่ เราจะไปขึ้นเรือ
ใช่ ไปขึ้นเรือ น่าจะเป็นเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้นอะ
เอาวัดอรุณจะมี
คนละเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อีกข้างหนึ่งเนาะ
อ่า
ไปเลยไปเลย let's go let's go
ไปเลย เป็นอะไรเนี่ย
เจ็บขามากเลยอะทำไมแบบใส่รองเท้าที่เจ็บขาใช่
ต้องเดินอย่างนี้เลย
ถ้าแบบนี้รู้สึกแบบนั้นขึ้นอะ
อ่า
โอ้โหวันไหนที่ถึงเนี่ย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงไม่รู้ว่าถ้าเลยเนี่ย
เมื่อไหร่จะถึงสักที แบบบนนะ
เหมือนเรา
นั่งตุ๊กไหมหรือว่าแท็กซี่เนี่ย
เราจะบอกเขาไปที่ไหนอะถ้านั่งแท็กซี่อะ
ไม่รู้ <laughs> ก็วัดอรุณเนี่ย
ไปไม่เป็นด้วย
เดี๋ยวเราไปนั่งเรือเนาะเพราะว่าเรา
ใช่เพราะว่าน้องหนุ่มยังไม่เคย
ใช่ไม่เคยนั่งอ่ะ
นั่ งเรือสักครั้งหนึ่งเลยนะคะ
อ่า
มาตอนนั้นก็ยังไม่เคยนะคะ
อ่า
ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ไปวัดอรุณครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกก็ปวดขาเลยไม่ใช่เราเดินกัน
หาได้
เราเดินทั้งวันทั้งวันไงเมื่อวานก็เดินวันนี้ก็เดินอะเดินทั้งวันทั้งวันเลยอะ
เที่ยวให้เต็มที่ไปเลยไหนๆก็มาแล้ว
ใช่ ใช่เดินให้ขาลากนี่แหละ ขาลากของจริงเลย <laughs> ตอนนี้ก็มาซื้อน้ำก่อนเอาพี่คะไปซื้อน้ำเขาไปซื้อเลย อุ้ย อุ้ยอันนี้ที่ไหนเนี่ย <laughs> ที่จะไปล่องเรือนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็เข้าแถวนะคะ ต่อคิวที่จะไปขึ้นเรือนะคะ แล้วก็อยู่จุดที่จะขึ้นเรือแล้วยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะกำลังจะไปซื้อตั๋วว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ โอ้ยวันนี้เดินทั้งวัน โอ้ ลงก็มีขึ้นก็มี อ๋อต่อคิว ต่อคิวก่อนด้วย <laughs> ต่อคิวก่อน เฮ้ยเจ็บขามากเลยอ่ะ โอ้คิวยาว เอาแจ็คไหม เราจะควร เฮ้ยก็ไป นี่ไม่นิ่งเลยอ่ะ ตกใจ กำลังขึ้นเรือกันนะคะ ออกแล้วนะคะ ตอนนี้ ว้าว หาวัดอรุณที่จะไปนะคะ ว้าว
เออมันมีแกนสีไว้เลยเนาะ เขาได้การอะไรกันได้
โอ้ตึก
哇，你还要从那绕过去绕。
เอาเลย ใช่ โอ้ โอ้
โอ้เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้โอ้อันนี้เขาไม่ให้นี้เรากำลังเดินเข้าประตูวัดอรุณแล้วนะคะ เข้ามาเลย โอ้เขามีชุดไทย ขายด้วย ไป ก็ได้ใช่จ้ะตอนนี้นะคะ ก็มาถึงวัดอรุณแล้วก็ไปตามหาพี่ใหม่ก่อนนะคะ ไป อุ้ยเขาใส่ชุดไทยสวยมากหอง นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวัดอรุณเนี้ย อุ้ย ดูสิ เขาต้องขึ้นไปทางนู้นใช่ไหม มา ตามมาตามมาตามมา นะประตูทางเข้าอ่ะ นะ แล้วพี่ใหม่อยู่ทางไหนอ่ะ อ๋อแป๊บนึง คือน้องหนุ่มได้เห็นแต่ในทีวีนะคะ แล้วก็ใน TikTok ในโทรศัพท์อะไรแบบนี้เองนะคะ ไม่เคยเห็น มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ครั้งแรกเลยนะคะน้องหนุ่มมาที่วัดอรุณนะคะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอพี่ใหม่อยู่นะคะ ก็ พี่ใหม่ก็กำลังมานะคะ เมื่อกี้เราแยกกันเนาะ นี่สวยมากเลยเราพี่ใหม่ก่อนพักเท้าก่อนนะคะ เมื่อกี้เดินแทบไม่ไหวเลยนะคะ นี่ได้เห็นจริงแล้ว <laughs> ดีใจโอเคเหรอ ก็เมื่อกี้นะคะน้องหนุ่มขึ้นเรือน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งแรกนะคะ คือ <laughs> เขารู้สึกนะคะคือ แม่น้ำเจ้าพระยาเขาจะไม่อยู่นิ่งแล้วจะคลุกคลับคลุกคลับอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็เวลาเรือก็จะไม่นิ่งนะคะ เวลาเราจะเดินไปแล้วก็ไปที่ไหนนะคะ ไปเอาไปขึ้นเรือหรือว่าออกจากเรือนะคะแบบว่ากลัวนะคะ แต่ก็ ไม่กลัวเท่าขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ <laughs> แต่ว่าบันไดเลื่อนเนี่ยน้องหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะกลัวมากเลยทรงตัวไม่อยู่เลยนะคะ ขึ้นทีเนี้ยเหมือนเราจะตกอะไรแบบนี้นะคะกลัวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอพี่ใหม่เหมือนเดิมนะคะ นี่นั่งรออยู่ที่วัดอารุณที่นี่นะคะ คนเยอะมากเลยทุกคน ไปซื้อไอติมต้องรอคิว เอา อยากกินอันเป็นแท่ง เป็นแท่ง เห็นเขากินอันเป็นแท่งอ่ะ
看来中国人口还是比较细比较细。
ครีมเหรอ อ๋อเป็นถ้วยเองนี่ ไอติมเป็นถ้วยเองอยากกินอันเป็นแท่งอ่ะ หรือว่าเราจะกินเป็นแท่งหรือว่ากินเป็นถ้วยอ่ะ
นั่นเป็นช่วย
อันนี้เป็นถ้วยใช่ไหม เป็นแท่ง อ๋อค่ะ ของหมด ของหมด ค่ะ ช้อนหมด โอเคไปกินอันเป็นแท่งดีกว่าเนาะ เขาขายแค่นี้เป็นแท่งใช่ไหมไอติม โอ้ใช่ นี่ไงไอติม ไอติมอ่ะ เข้าไปใช่ไหม เอา ถ้าเปิด
เดี๋ยวไอติมต่อแถวด้านนู้นนะครับ
เอาใจกันนะ ได้แล้ว
เออ
อันละ89 บาท
อันได้เลยนะ
89
เออไม่เป็นไรไปจ่าย
เฮ้ย อันนี้ชาไทย นี่แป๊บนึงก็จะเอาเก็บนี้ก่อน ระหว่างรอพี่ใหม่ก็กินไอศครีมรอก่อน
เออกินนั้นไปก่อนเรารอพี่ใหม่
นี่เป็นสีอะไร
รอพี่ใหม่
เฮ้ย อันนี้เป็นชาไทย นี่ชาไทย
แค่นี้นะ89
ได้ แยก89 บาท อยู่สั่งรถเลย เขาก็กิน
ก็มันต้อง
เอา
ได้ ว้าว อลังการมากเลยอ่ะ โอ้พี่คำจะลอง สาธุค่ะสาธุค่ะ พี่คำดูสิ กำลังหาพี่คำอีอยู่เอ้ยเขาใส่ชุดไทย ใส่อยากใส่ชุดไทยก็ได้ไม่อยากใส่ชุดไทยก็ได้นะคะแต่ ต้องได้เช่าเนาะถ้าใส่อ่ะ แต่น้องหนูเอาชุดไทยขึ้นมาแล้วนะคะก็เลยไม่ใส่ชุดไทย ไม่เจอเลยกว่าจะหาเจอ
ไปไหน ที่ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> กว่าจะหาเจอเจ๊
ใช่
รอบ
คนหนึ่งเข้าทางนู้น
รอบ
เข้าทางนี้ นี่เข้าทางถนน
ตามปั่นมาตอนนี้กันก็คือ
วนรอบเลยอะปวดขามากเลยตอนนี้เนี่ยกำลังตามมาข้างหลังแล้วเราบอมไอ้หาอีกคนเนี่ย
เขานั่นนี่
อีกแล้ว <laughs> ไปทางไหน เที่ยวเยอะมากเลยนะคะทุกคน โอ้ พ่อลูกอ่อน <laughs> อยู่มุมนี้
เย็นนะตรงนี้เย็น
ข้างในไปข้างบนเลยนะคะทุกคน อึดอึดอึด ว้าวคนเยอะมากเจ๊ เจ๊เรายังไม่ได้ถ่ายคู่กันเลยอะ
ขึ้นข้างบนก็ได้เนี่ยมา
ไป
ขึ้นไปนั่งไหม
เลยไม่ได้ถ่ายคู่กันเลย ไปเลย
ชันมากเลยนะ
ได้ไหม ตอนนี้นะคะกำลังจัด มุมกล้องอยู่นะคะโอเคมาเลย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 
กระเป๋าสมังไหน ที่ไหน นี่มันไว้ตรงนี้ไหน หนึ่งสอง หนึ่งสองตั้งตั้งน้ำตั้งไหนกันไหนนะคะตั้งไหน
อ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เราจะมองไปทางไหน
มองขึ้นเหรอ หอมนมยี่สิอ๋อ แล้วหันหลังก็จะ มุกอุ่นมากมา
มาเลยมาเลย ฮัลโหลฮัลโหล
どこにでもある
ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่นะคะคือเราจะไป ล่องเรือต่อนะคะ คือ เวลาก็จะไล่แล้วนะคะเราก็จะลงจากวัดอรุณแล้ว โอ้ลงทางนี้ใช่ไหมเจ๊
เยี่ยมไหม
โอ้ บันไดชันมากเลยอะ ไปลงทางไหน
ลงทางเก่าเลย
ทางเก่ามีทางไหน
นะ ผ่อนรอบๆนี่นะ
เพราะเมื่อก่อนขึ้นไล่เนาะ เออเราขึ้นมาชั้นอะไรแล้วอะเจ๊ สอง
อยู่ตรงนี้ก็สวยนะ
อ่ะชั้นสองเนี่ยเหรอโอเคแป๊บนึง
อยู่มุมนี้สวย อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่ง สองสาม ไม่ได้แค่นี้เหรอ หนึ่งสองสามโอเคหนุ่มไป
มาวัดอรุณนะคะอุ้ยดีใจมากเลย ไม่เคยเห็น ของจริงเลยนะคะ มาเห็นครั้งแรกเลยไป ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราเที่ยวหลาย ๆ ที่นะคะ ไม่งั้นเนี่ย จะ ไม่ทันนะคะ เพราะว่าเราไล่มาแค่10 กว่าวันนิดๆเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องมิวสิกด้วยนะคะ
หรือว่าให้เขารอที่นี่เราไปทำผมก่อนหรือว่าไง
ไปทำผมก่อนเลย
แล้วก็เสื้อผ้าไปเปลี่ยนมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปไป บ๊ายบาย